ตามประเด็นร้อนเจาะประเด็นดังเกาะติดทุกกระแสสรุปนิว ครับเมื่อสักครู่นะครับมีการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 25 นะครับ เพื่อพิจารณาเสนอญัตติขอเปิดอภิปรายซักถามทั่วไปและตอบข้อเท็จจริงนะครับและนำเสนอปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีนะครับก็มีประเด็นร้อนประเด็นด่วนของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับในกรณีที่ มีการบุกรุกที่ดินบริเวณ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเราไปฟังกันว่าในสภาพูดอย่างไรกันบ้างครับเชิญครับ
จังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนนะครับ ส่วนกรณีที่จะ ตอบ ชี้แจงนะครับที่จะชี้แจงประเด็นเรื่อง กรณี ที่การรถไฟ แห่งประเทศไทยขอให้กรมที่ดินเพิกถอนโฉนดที่ดิน เลขที่ 3466 และ 8564 ตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นั้นผมคิดว่าประเด็นนี้ ท่านก็ได้ ซักถามในที่ประชุมแห่งนี้มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้มีโอกาสชี้แจง ให้ท่านทราบแล้วก็ให้ท่านประธานสภาได้รับทราบมาอย่างต่อเนื่อง ผมขออนุญาตที่จะเรียนว่าที่จริงเริ่มมาตั้งแต่ปี 2550 นะครับผมคงไม่ต้องย้อนไปไกลมากขนาดนั้นแต่ว่า อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อปี 2554 เนี่ยปปช.ได้มีหนังสือเนี่ยเมื่อวันที่ 14 กันยา 2554 แจ้งให้กรมที่ดินดำเนินการเพิกถอนโฉนดที่ดิน เลขที่ 3466 และ 8564 ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เนื่องจากได้ออกทับที่ดินของการรถไฟเนี่ยนะครับกรมที่ดินได้มีหนังสือลงวันที่ 21 มีนา 2554 หารือแนวปฏิบัติไปยังสำนักงานอัยการสูงสุด ต่อมาสำนักงานอัยการสูงสุดมีหนังสือลงวันที่ 12 มิย 2555 แจ้งว่า จะต้องให้การรถไฟซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินไปใช้สิทธิ์ฟ้องร้องฟ้องคดีต่อศาล กรมที่ดินจึงได้มีหนังสือลงวันที่ 2 ตุลา 2555 แจ้งให้การรถไฟ และแจ้งให้สำนักงานปปช.ทราบนี่คือสิ่งที่ได้ปฏิบัติมาต่อเนื่อง <coughs> นะครับและต่อมาก็ สมาพันธ์คนงานรถไฟและสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟได้ร้องเรียนต่อรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับในการที่จะขอให้กรมที่ดินเพิกถอนโฉนดที่ดิน ตามคำพิพากษาของศาลฎีกา กรมที่ดินก็ได้แจ้ง ให้ จังหวัดบุรีรัมย์ดำเนินการยกเลิกใบไต่สวนของราษฎรทั้ง35รายที่ฟ้องคดี พร้อมทั้งจำหน่ายสค1นะครับเลขที่209หมู่ที่1ตำบลอีสานนะครับออกจากทะเบียนการครอบครองที่ดินตามคำพิพากษาศาลฎีกา เพราะฉะนั้นจะได้เห็นว่า กรมที่ดินก็ได้ปฏิบัติตาม สิ่งที่ เรียกว่าศาลฎีกามีคำพิพากษาอย่างไรก็กรมที่ดินก็ได้ปฏิบัติ ไปเช่นนั้นนะครับผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนท่านด้วยความเคารพว่าถึงปัจจุบันเนี่ย การตรวจสอบที่ดินของการรถไฟเนื้อที่เนี่ยประมาณ 5,083 ไร่ นะครับ แล้วก็ การรถไฟได้มี หนังสือลงวันที่2พฤศจิกายน 2564 แจ้งให้กรมที่ดินเพิกถอนหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินทุกแปลงที่ออกทับที่ดินของการรถไฟ โดยให้ใช้ สำเนาระหว่างแผนที่ที่ได้อ้างเป็นพยานในศาล ซึ่งกรมที่ดินได้มีหนังสือลงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 เชิญให้การรถไฟ เข้าร่วมเป็นคณะทำงานเพื่อทำการรังวัดที่ดินของการรถไฟ นะครับ และคณะกรรมการอำนวยการเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาดังกล่าวแต่การรถไฟมีหนังสือลงวันที่ 9 ธันวาคม 2564 นะครับ แจ้งยืนยันให้กรมที่ดินเพิกถอน ตามแนวแผนที่ที่ใช้อ้างอิงเป็นพยานในศาล ประเด็นนี้ครับผมขออนุญาตกราบเรียน ท่านประธานสภาผ่านไปยังท่าน พันตำรวจเอกทวีสอดส่องด้วยความเคารพว่า แผนที่ที่อ้างเนี่ย มันไม่สามารถเอามายันคนอื่นได้เพราะว่าแผนที่ในท้ายคดีเนี่ย มันเป็นเอกสารในสำนวนคดีเนี่ยมันผูกพันเฉพาะคู่ความในคดีเท่านั้น มันไม่สามารถผูกพันกรมที่ดิน ซึ่งไม่ได้เป็นคู่สำคัญในการที่จะรังวัด เจ้าของที่ดินต้องมานำรังวัดครับ เมื่อเจ้าของที่ดินไม่มานำรังวัดเนี่ยกรมที่ดินจะไป วัดเองเนี่ยไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้จึงเป็นประเด็นสำคัญที่คิดว่ากรมที่ดินยังยืนยันว่า ตามแผนที่ ที่ ปรากฏนั้นเนี่ยถ้าถือแผนที่นั้นเนี่ยเนื้อที่ที่ดินเนี่ย มันจะมีเพียง 4,745 ไร่หนึ่งงานเท่านั้น ที่ดินก็ยังขาดอยู่อีกประมาณ200 กว่าไร่ กับจำนวนที่ดินที่การรถไฟได้แจ้ง ในข้างต้นว่ามีเนื้อที่ดินประมาณ 5,083 ไร่ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ต่างกันอยู่200 กว่าไร่นี้ครับยังเป็นปัญหาที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากเจ้าของที่ดิน เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นประเด็นหนึ่งที่กรมที่ดินต้องการที่จะให้ผู้แทนของการรถไฟเนี่ยมาร่วมเป็นคณะกรรมการหรือว่า มานำชี้แนวเขตของกรมที่ดินนี้แต่ว่าถึงขณะนี้เนี่ยก็ทราบว่าการรถไฟเนี่ยได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2564 ซึ่งเมื่อการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ใช้สิทธิทางศาลโดยการไปฟ้องคดีที่ศาลปกครอง ซึ่งขณะนี้กรมที่ดินก็ยังไม่ได้รับ ไม่ได้รับหมายหรือว่าไม่ได้รับสำเนาคำฟ้อง นะครับถ้ากรมที่ดินได้รับแล้วกรมที่ดินก็จะได้ทำคำร้องนะครับ จะได้ชี้แจงไปยังศาลปกครองซึ่งในที่สุดผมเชื่อว่าก็จะต้องไปเรื่อง ทำแผนที่ร่วมกันอีกนะครับซึ่งก็จะต้องเดินไปตามเมื่อคดีอยู่ในศาลแล้วก็ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามขั้นตอนของศาลเพราะฉะนั้นจึงถือโอกาสนี้เรียนกับท่านว่ากรมที่ดินจะพยายาม เดินดูเรื่องนี้นะครับให้เป็นไปตามหลักกฎหมายอย่างดีที่สุดนะครับจึงขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนะครับมาณโอกาสนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตท่านประธานครับ
ที่ไหนครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชาติ เพื่อได้ขอชี้แจงท่านรัฐมนตรีเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะ คือที่ผมอภิปรายไปก็หมายถึงว่า ประเด็นแรกคือที่ดินในเขตอุทยานแห่งชาติ ไม่ใช่รอบนอกเขตนะครับ ผมไม่ได้ตำหนิกรมที่ดิน ประเด็นที่สองที่ผมอภิปราย ก็คือมันมีคำพิพากษาเป็นที่ยุติของศาลฎีกาสามศาลว่าที่ตาม ประกาศพระกฤษฎีกา ท้าย ที่ดินรถไฟ 5,083 ไร่นั้นศาลได้วางแนวบรรทัดฐานว่า เป็นที่ดินของการรถไฟทั้งหมด นะครับส่วนประเด็นที่ ท่านรัฐมนตรีมาชี้แจงนั้น ก็คือ ที่ผมอภิปรายก็คือว่าการรถไฟเนี่ย ได้ฟ้องประชาชน แล้วก็ประชาชนจนศาลฎีกาตัดสิน แล้วพอต่อมาในที่ดินแปลงอื่นๆอีก800 กว่า โฉนดนะ ทำไมจึงไปเลือก ไปฟ้องที่ศาลปกครอง ทำไมไม่ไปฟ้องที่ ศาลยุติธรรมเพราะว่าศาลยุติธรรมก็ได้ตัดสินเป็นแนวบรรทัดฐานแล้ว คือที่ดินโฉนด500 กว่าแปลงที่ท่านพูดถึง ส่วนกรณีของกรมที่ดินนั้น ที่ท่านไม่เพิกถอนโดยอ้างว่ามี 4,000 ไร่ไม่ถึง 5,000 ไร่นั้น ผมคิดว่า อาจจะเป็นข้ออ้าง ที่มุมมองทางกฎหมายที่ต่างกัน เนื่องจากมันมีความชัดเจนว่าแนวเขตที่อยู่ใน 4,000 ไร่ ก็เป็นที่ที่มีโฉนด แล้วเมื่อศาล ถึงที่สุดแล้ว ผมคิดว่าที่ดินแปลงนั้นมันเป็นคำวินิจฉัยที่ที่ดินทั้งแปลงไม่ใช่ลายโฉนดอันนี้จึงเป็นมุมมองนะฮะแล้วก็ที่ผมอภิปรายไปก็คือว่า ทำไมถึงได้ไปฟ้องศาลปกครอง ทำไมไม่ไปฟ้องศาลยุติธรรม เนื่องจากว่า มันมีผลประโยชน์ทับซ้อนที่การรถไฟเนี่ยจะต้องไปฟ้องระบุชื่อเป็นบุคคลที่มีในโฉนดเช่น รัฐมนตรีหรือญาติรัฐมนตรีหรือไม่ แล้วทำให้ไปฟ้องกับกรมที่ดินเนี่ย มีคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยเรื่อง เขตอำนาจศาลชัดเจนอยู่แล้ว ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของศาลยุติธรรม
ครับและนั่นก็เป็นบางช่วงบางส่วนนะครับของการอภิปรายเสนอญัตติในการซักถามข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็นำเสนอปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับณการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 25 นะครับประเด็นยังมีข้อสงสัยที่ยังไม่ตรงกันอยู่ระหว่างทางฝ่ายรัฐบาลที่เป็นผู้ตอบนะครับแล้วก็ฝ่ายค้านที่เป็นผู้เสนอญัตตินี้นะครับเรามาตามกันต่อว่าอนาคตของที่ดินเขากระโดงที่เป็นปัญหาอยู่จะเป็นอย่างไร ตามประเด็นร้อนเจาะประเด็นดังเกาะติดทุกกระแสสลุดนิว